ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัว ตาฉลากทอง และตาแม่ครัวฉลากทอง ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift กระจกเคมีภัณฑ์ AGC บริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด
คนที่ 11 ก็คือคุณแสนภูมิหรือคุณกวางครับ
สนับสนุนโดยน้ำส้มสายชูกลั่น 5% แป้งทอดกรอบซอสปรุงรสฉลากเหลืองนะคะ
สวัสดีครับ
ซอสปรุงรสฉลากเขียวและน้ำจิ้มไก่ตราฉลากทอง
สวัสดีครับ
วันนี้หลายคนใส่สูทหล่อมากสีแดง
ครับ
ใช่
เลือดหมู
ครับ
อย่าใช้สีแดงเลือดนกนะครับ
ทำไมคะ
มันคือเลือดของผมครับผม เอาละฮะ อายุ 27 ปี เป็นวิศวกร
ครับผม ครับ
คราวที่แล้วโดนติว่าอย่างไร
ผมเพี้ยนนะครับแต่ก็ยังดีที่ยังวกเข้ามาบ้านเดิมได้แล้วก็ มีเรื่องของ กังวลในเรื่องของเนื้อร้อง
ดูจากการหายใจคุณตื่นเต้นมาก
ครับผม
ทำใจเย็นๆทำใจเย็นๆมีอะไรจะวิ่งเต้นไหมครับ
ยังตื่นเต้นอยู่ครับ ครับ ไม่มีครับตอนนี้ก็เหลือติดตัวอยู่100 เดียวครับผม
<laughs> เอาละไม่เป็นไรครับ
สู้ให้เต็มที่
ตกรอบนี้ก็ยังมีค่ารถให้
ครับผม ครับ
ตั้งสติดีๆเป็นโอกาสของคุณไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เพลงชื่อว่า
แผลที่หัวใจครับ
กวางแสนภูมิ กวางพร้อมที่จะลุยมานานแล้ว ไปฟัง
ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า มาทรมาน เมื่อไม่ต้องการก็ ควรจะฆ่า เจ็บหัวใจ เจ็บกายเสียยังดีกว่า อยู่ไปฉันคงจะบ้า ฆ่าเถิดนะยุพิน เมื่อเธอไม่มีเมตตาแล้วก็ อย่าทรมาน เอามีดมาฟันฆ่าฉันให้ดิน เจ็บและอายอยู่ไปให้คนเขา หมิ่นอยากตายเสียให้มันสิ้น แม่โฉมชินช่วยฆ่าฉัน ที จะยิงจะฟัน ตัวฉันจะไม่ขอร้องอย่าให้อยู่อย่างอกกลัดนอง ทนหม่นมองร้องไห้ อย่างนี้ เธอจ้าเธอ อย่าช้าช่วยข้าฉันที หากว่าไม่ปราณี เป็นผี เสียคงดีแน่ ฆ่าฉันให้ตายเสียยัง ดีกว่า มาทรมาน ไอเรื่องดีกันนั้นสายเกินแก่ อย่าช้า สิ ช่วยทีเมื่อเธอไม่ แล อยู่ไปฉันคงจะแย่ ด้วยเกิดแผล อยู่ที่หัวใจ
กี่ดาวสองดาว
ครับผม
สองดาว
เสียงเขาดีจริง ๆ เสียงพลังเสียงเขาดีแล้วก็เขามีลูกแบบอารมณ์มาเราฟังแล้วเรารู้สึกได้อารมณ์นะ
ทำไมถึงไม่ให้
ก็หนูฟังแล้วรู้สึกแบบว่าลุ้นอะลุ้นว่าแบบเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะออกไม่ออกกันเหรอ
ไม่ใช่ หมายความว่าฟังแล้ว
ก็ไม่
ตามอะ
ปุ๋ยอะชอบเสียงมาก คือเสียงแบบพุ่งมาก แต่ว่าวันนี้แบบฟังแล้วมัน ขึ้นขึ้นลง มันดูมีพลิกมีเพี้ยน
ฟังความจริงก่อน พ่อครับจริงไหมฮะ
พลังเสียงนะสำเนียงเสียงโอ้โห ขึ้นมาเนี่ยคาดโอ้โห ขนลุกเลย
ครับ
แต่ว่า กลางๆเสียงมันจะพลิกนิดๆนะลูกมันเอาไม่กลับอะสิมันกูไม่กลับพอไปท่อนสองท่อนสามมันก็ไปใหญ่เลยทีเนี้ยมึงโดยรวมขอให้โชคดี
ครับ
รู้สึกว่า ขาดขาดเกินเกินคำว่าฆ่าสองคำคำแรกจะเอากันถึงตายเลยนะ <laughs> มาตกใจแต่คำที่สองนะดูซอฟต์ขึ้น แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเสียงที่กว้างมีอนาคตครับ
ครับ
พี่กวางนะครับผมชอบ ในเนื้อเสียงแล้วก็เล่นเสียงแล้วก็พลังเสียงของพี่กวางครับผมบอกได้เลยว่าถ้าผมได้พลังเสียงแบบนี้นะครับ3 ชั่วโมงผมบอกได้เลยว่าผมร้องคนเดียวก็ได้ถ้าเป็นคอนเสิร์ตนะครับผม
แล้วทำไมตอนนี้มันเป็นยังไง
มันไม่ค่อยมีเสียงครับผม เล่นคอนเสิร์ตมากเลยไม่ค่อยมีเสียงเลยช่วงนี้ครับช่วงนี้เป็นช่วงฟื้นฟูครับ ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับอย่างที่พ่อไวยพจน์พูดแล้วก็พี่ตั้มพูดนะครับ
ขอบคุณครับ
เชียร์ครับ
ร้องแบบผจญภัย
น้องกวางวันนี้พลังเสียงดีนะคะแต่ว่าทั้งสั่นทั้งประหม่าเลยนะคะอยู่ในเสียงอยู่ในความรู้สึกแสดงออกอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็บางท่อนเนี่ย เพี้ยนละเอียดเลย <laughs> ต้องใช้คำว่าเพี้ยนละเอียดเลยนะคะ อย่างจะยิ่งจะฟัน ตัวฉัน จะไม่ขอร้องแต่น้องลุกขึ้นกับลงเนี่ยผิดกันเลยนะคะแล้วก็วันนี้ยังมีความไพเราะท่อนท้ายๆเอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ติดต่อพี่ได้ไงครับ
ครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ เบอร์โทร 0946431738 นะครับ แล้วก็ Facebook แสนภูมิโพเหลืองนะครับ ภาษาอังกฤษครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดของชีวิตเราเนี่ยบางทีมันต้องพึ่งพาประกันประกันมีหลายสิบบริษัท จะทำอย่างไรถึงจะเอามาเหมาะสมกับเรา ก็ต้องไปเรียนรู้จากบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดครับ ชุมทางห่วงใยท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องแห่งความรู้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุภาพสตรีหรือคุณผู้หญิงครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากดรนภัสนาพันธิพา ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดสวัสดีครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ตุ๊กครับ
ค่ะ
พี่ตุ๊กครับ ผู้หญิงสมัยนี้ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวขับรถคนเดียวไปช้อปปิ้งคนเดียวไปหาเพื่อนไปเที่ยว แต่ก็สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือการเดินทางนะครับ
ค่ะ ต้องบอกว่า TQM เองนะคะ เราก็ทำวิจัยมาว่า เอ๊ะ เวลาผู้หญิงเวลาเกิดแบบอุบัติเหตุจากบนท้องถนนหรือจากรถเนี่ย มีอะไรบ้างที่ผู้หญิงกังวลใจว่าถ้าเกิดแล้วเนี่ยจะทำยังไง
ครับเช่น
นะ หน้าตาเรา
อุบัติเหตุ รถชนตูมรถเฉี่ยวเขามาชนเราเอาความจริงเลย บางคนทำศัลยกรรมก็เสียหายเลย
ค่ะ
ความสวยงามอาจจะไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
หรือบางคนไม่ได้ศัลยกรรม แต่อุบัติเหตุไปทำให้เกิดรอยแผลเป็นบนใบหน้า
ค่ะ ประกันก็จะคุ้มครองการรักษาพยาบาลให้
ให้แผลหาย
ให้แผลหายนะคะ แต่ว่าทาง TQM ได้มีกรมธรรม์ฉบับนี้ร่วมขึ้นมากับบริษัทเมืองไทยประกันภัยนะคะ ก็พี่แป้งของเรานะคะ ซึ่งท่านก็เป็นผู้หญิงยุคใหม่นะคะสำหรับประกัน Motor for Lady นะคะ ก็เป็นกรมธรรม์ในการคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลระดับศัลยกรรมเลย
นั่นก็คือดูแลรักษาในระดับศัลยกรรม สูงสุดถึง 1 ล้านบาท
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุ้มครองทรัพย์สินในรถวงเงินอีก 20,000 บาทค่ะ
ถูกโจรกรรมทุบกระจกขโมยกระเป๋าออกไปอย่างนี้คุ้มครอง
ก็ได้รับคุ้มครองด้วยเช่นกัน
โอ้โห คุ้มค่าจริง ๆ ที่สำคัญคือรถเสียแล้วครับ ระหว่างทาง
ก็มี roadside service
รถไปสไลด์ขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยรถชนต้องเข้าซ่อมที่อู่ ก็จะมีรถใช้ระหว่างซ่อม ไม่ว่าจะเป็นคุณเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด
คุ้มค่าจริงๆฮะ เพราะฉะนั้นสามารถติดต่อมาได้ที่ฮอตไลน์ของ TQM คือ 1737 หรือคุณจะสแกน QR code ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะฮะ หรือคุณจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ TQM หรือคุณจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันที่ TQM Insurance Broker ที่ผมขึ้นหน้าจอนี้นะฮะ วันนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชุมทางดาวทอง